สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ก็จะมานั่งสนทนาให้กันฟังคือเก่าพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องราวชีวิตของสาวอุ้มเองนะคะ ว่ากว่าสิได้มาเป็นเมียฝรั่งมันก็บ่แม่นเรื่องง่ายผ่านอิหยังมาแหน่แล้วก็จะมาเปิดใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เป็นหยังสาวอุ้มคือเข็ดกับคนไทย แล้วก็มันมีเรื่องฝังใจไป จนตายนะคะแล้วค่ะก็จะมาเปิดใจเว้ากันกาเรื่องราวชีวิตพี่น้องเว้าตั้งแต่เริ่มต้นเนาะค่ะว่า เส้นทางชีวิตของสาวอุ้มตั้งแต่โตมาตั้งแต่ใหญ่มามันบ่แม่นเรื่องง่ายสาวอุ้มเกิดขึ้นในครอบครัวที่แตกแยกค่ะ เป็นครอบครัวที่บ่สมบูรณ์แบบพี่น้องนั่นล่ะค่ะ ส่วนพ่อสาวอุ้มเพิ่นก็ตายไปโดนแล้วนะคะ ตั้งแต่เกิดมาสาวอุ้มก็อยู่แค่กับแม่แล้วก็น้องสาวฝาแฝดพี่น้อง ตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาได้แล้วก็รู้จักความเฮาก็โตอยู่ในสลัมเกิดอยู่ในสลัมพี่น้อง แต่ก่อนก็เป็นเด็กน้อยเร่ร่อนไปไสไปไสแบบว่าค่ำไหนนอนนั่นนะคะ เพราะว่าไปกับแม่บางครั้งก็ไปติดตามกับเพิ่นเพิ่นไปทำพาไปทำงานก่อสร้างสาวอุ้มกับน้องสาวก็ไปนำ น้องสาวฝาแฝดล่ะค่ะ แต่ก่อนก็สาวอุ้มก็ขายพวงมาลัยอยู่หน้าสี่แยกไฟแดงแหน่ขายน้ำพวกโอเลี้ยงจั่งซี้แหมค่ะ เก๊กฮวยแต่ก่อนน่ะถุงละ3 บาทพี่น้องห้อยขายแบบว่าแบกขายนะคะ แล้วก็เก็บเศษเหล็ก เก็บเศษตะปูขายแหน่จั่งซี้แหมค่ะ เป็นเด็กน้อย เร่ร่อนไปทุกที่ค่ะ ไปทุกที่นั่นล่ะค่ะพอโตมา ช่วงวัยรุ่นสาวอุ้มก็เรียนจบแค่ม.3 พี่น้อง ดันให้มันจบม.3 ตามปกติอะจะบ่ได้จบม.3 ดอกค่ะ อาจจะจบม.1 เพราะว่าบ่มีเงินเรียน ดันตัวเองจนเรียนจบม.3 พอเรียนจบม.3 ปุ๊บสาวอุ้มก็ไปทำงานอยู่กรุงเทพค่ะนั่นล่ะค่ะกับเงินติดตัวแค่200บ่ ประมาณ200 บาทนะคะ เงินติดตัวไปกรุงเทพเราก็ไปเฮ็ดงานอยู่โรงงานหนึ่งพี่น้องนั่นล่ะค่ะ จนว่าไปพ้อผู้ชายคนหนึ่ง เป็นผู้ชายไทยอายุห่างกันหลายเติบอยู่ค่ะ เพราะว่าสาวอุ้มมักคนเฒ่านั่นล่ะค่ะก็คิดว่าเขาสิดีพี่น้อง แต่ว่าส่วนดีเขาก็มี จนตกลงปลงใจอยู่นำผู้ชายคนนี้พี่น้อง ผู้ชายไทย เป็นคนที่สาวอุ้มฮักค่ะ เป็นคนที่สาวอุ้มฮัก แล้วก็คิดว่าจะฝากชีวิตไว้กับเพิ่นนะคะ แต่ก่อนนี่สาวอุ้มก็บ่รู้จักคำว่าครอบครัวดอกค่ะ แต่ว่าพอเรามาอยู่นำเพิ่นแล้วเราก็ เหมือนกับแบบว่าสาวอุ้มก็เป็นคนหนึ่งที่ หน้าที่เมียเราเฮ็ดบ่ตก เราเฮ็ดแบบว่าบ่ตกบกพร่องอิหยังเลยค่ะสาวอุ้มก็คิดว่าเราก็เฮ็ดดีในระดับหนึ่ง แต่ว่ามันก็มีบางเรื่องบางราวที่เข้ากันบ่ได้นั่นล่ะค่ะ เรื่องที่เราเจ็บฝังใจ คือแบบว่าเจ็บฝังใจเหมือนกับแบบว่าเป็นปมเราเลยก็ว่าได้ก็คือ เพิ่นตีเฮาค่ะ เพิ่นตีเฮาบ่เท่าใดพี่น้อง ตอนนั้นสาวอุ้มท้องอยู่เดือนหนึ่ง ตอนนั้นสาวอุ้มท้องได้ถ้าจำบ่ผิดเลย5 อาทิตย์พี่น้อง นั่นล่ะค่ะก็เกิดเรื่องมันมีเรื่องที่แบบว่าเพิ่นความเจ้าชู้ของเพิ่น นั่นล่ะค่ะเฮาก็เลยจับได้พี่น้อง คือสาวอุ้มจับเพิ่นได้ว่าเพิ่นมีชู้จั่งซี้แหมค่ะอยู่กับแม่หญิงอื่น แทนที่ว่าเพิ่นสิเข้าข้างเฮาพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ ตีเฮาจนเฮาแท้งนะคะ จนสาวอุ้มแท้งนั่นล่ะค่ะสาวอุ้มก็วิงวอนขอชีวิตเพิ่นพี่น้องตอนที่เพิ่นตีน่ะ เพิ่นล็อกห้องตีแล้วบัดนี้เฮาฮ้องให้ทุกคนซอยอะก็บ่มีผู้ใดเข้ามายุ่งเรื่องครอบครัวค่ะ เพิ่นก็คิดว่าเป็นเรื่องของผัวเมีย นั่นล่ะค่ะสาวอุ้มก็เลยแท้งลูก เพิ่นก็ใจดำนะคะ เพิ่นก็ บ่ได้มาดูดำดูดีจนถึง สาวอุ้มเลิกกันนั่นล่ะค่ะ จนถึงว่าเฮาเลิกกันแล้วสาวอุ้มก็บ่มีเงินติดตัวจักบาทพี่น้องบ่มีเงินติดตัวแม้แต่บาทเดียวมันเอาไปหมดความดีถามว่ามันมีบ่มันก็มีค่ะ แต่ว่าความชั่วน่ะ มันหลายกว่ามันก็ชดใช้กันบ่ได้แหมค่ะนั่นล่ะค่ะ แต่สาวอุ้มก็บ่ได้โทษเพิ่นผู้เดียวเฮาอาจจะอยู่นำกันบ่ได้จั่งซี้แหมค่ะ นั่นล่ะค่ะก็เลยเลิกรากันไปเฮาก็บ่มีเงินจักบาท แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีสาวอุ้มก็มีหมู่คนหนึ่งพี่น้อง มีหมู่คนหนึ่งเพิ่นก็ช่วยเหลือเฮาเพิ่นก็ให้เฮามาอยู่นำเพิ่นแล้วก็ หาข้าวหาน้ำให้เฮากิน ตอนนั้นเกือบตายจำได้เลยว่าเฮาเกือบตายเฮาเจ็บแบบแสนสาหัสพี่น้อง แต่ว่าสาวอุ้มก็บ่ได้ไปแจ้งตำรวจนู่นนี่นั่นเด้ก็คือนั่นล่ะค่ะ เขาก็แนะนำให้ไปแจ้งตำรวจ แต่ว่าเฮาก็ โตคนเดียวพี่น้องบ่มีผู้ใดช่วยโตคนเดียวอีหลี แล้วก็ไปอยู่บ้านหมู่นั่นล่ะค่ะ อยู่ได้แค่ประมาณ2 อาทิตย์กว่า คือมันก็ยังบ่ได้เข้าที่เข้าทางปานใดดอกค่ะ เรื่องเกี่ยวกับมดลูกต่างๆเนาะ เวลาเราแท้งมามันทรมานสาวอุ้มจำได้เลยว่าเราเกือบตายไปรอบหนึ่งแล้วนะคะนั่นล่ะค่ะ ความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีว่าก็ยังมีหมู่ช่วยเราอยู่ประมาณ2 อาทิตย์กว่าพี่น้อง ก็เลยตัดสินใจกลับบ้าน ก็เลยยืมเงินหมู่500แค่ค่ารถตู้ ถ้าผู้ใดจำได้สมัยแต่ก่อนมันมีรถตู้นะคะนั่นล่ะค่ะเราก็ ไปท่ารถตู้อยู่หน้าโลตัสพระราม2ในความโชคร้ายยังมีความโชคดีพี่น้องอันนี้คือเรื่องจริง สาวอุ้ม ให้รถตู้มารับอยู่หน้าโลตัสพระราม2เพิ่นชื่อไอ้ตาดำ นั่นล่ะค่ะ ถ้าเพิ่นได้เห็นคลิปนี้นะคะ เพิ่นก็จะจำสาวอุ้มได้อยู่ดอกพี่น้องเว้าแล้วก็สิไห้ เพิ่นมาเพิ่นก็มาแบกกระเป๋าขึ้นนะคะ แบกกระเป๋าขึ้นข้างหลัง เพิ่นก็ถามว่าเฮาเป็นหยังคือไห้ เฮาเป็นหยังคือไห้ก็เว้าไปเว้ามาเป็นคนอีสานนำกันพี่น้อง เพิ่นเป็นคนขอนแก่นนะคะ เพิ่นก็สิไปส่งสาวอุ้มอยู่สารคามพี่น้อง เพิ่นเห็นหน้าเฮาซีดๆคือเฮาสิเป็นลมมันบ่ไหวแล้วแหมค่ะ มันบ่ไหวเนาะค่ะ มันก็เจ็บร่างกายนู่นนี่นั่นแค่2 อาทิตย์อะเฮาต้องพักฟื้นน่ะ เพราะว่าเฮาก็อยู่นำเพิ่นบ่ได้โดนไงค่ะ เพิ่นก็มีสามีเพิ่นหมู่คนนี้แต่ว่าเฮาก็ นั่นล่ะค่ะ เฮาก็มีติดโตแค่500พี่น้องเพิ่นก็เว้าไปเว้ามาเชื่อบ่ค่ะ เพิ่นชื่อไอ้ตาดำถ้าเพิ่นเห็นคลิปนี้นะคะเพิ่นอาจสิจำสาวอุ้มได้พี่น้อง เพิ่นเอากับสาวอุ้มแค่300เพิ่นเอากับเฮาแค่300เพิ่นบอกว่า200โตไว้ติดโตไว้กินข้าวเด้อเพิ่นก็ว่าจั่งซี้พี่น้อง นั่นล่ะค่ะ เพิ่นก็เอาแค่กับเฮา300แต่ว่าเพิ่นรับจ้างเขาอีกทีหนึ่งเด้อค่ะสาวอุ้มก็เลยขอขอบคุณเพิ่นพี่น้องเฮาก็มีเงินติดโต200จนว่าไปกลับไปฮอดบ้านเพิ่นก็ไปส่งฮอดบ้าน คนเฮาน่ะ บางครั้งมันหนีร้อนมาพึ่งเย็นเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็อยากแบบว่า มีที่พึ่งทางใจเข้าใจบ่คะเฮาก็อยากมีแบบว่ามีที่พึ่งทางใจพี่น้องแต่ว่าสาวอุ้มต้องบอกตรงว่าครอบครัวของสาวอุ้มก็เป็นครอบครัวที่บ่ค่อยลงรอยกันสาวอุ้มก็เป็น โตคนเดียวล่ะพี่น้อง ตัวคนเดียวจริงๆประมาณจั่งซี้นะคะพอกลับมาถึงบ้านสาวอุ้มบ่มีบ้านอยู่นะคะมีแค่แบบว่าบ้านพี่สาวกับแม่นั่นล่ะค่ะเฮาก็มาอาศัยเพิ่นแต่ว่าก็อยู่ได้บ่โดนนะคะอยู่ได้บ่โดนมันก็ มีเรื่องราวที่นั่นล่ะค่ะเฮ็ดให้เรามันอยู่บ่ได้พี่น้องมันบ่แม่นบ้านเราคือจั่งว่าล่ะค่ะ บางครั้งเราก็อยาก มีที่พึ่งทางใจเพราะว่าตั้งแต่น้อยจนใหญ่เราก็เหมือน สาวอุ้มก็ เว้ายากเรื่องครอบครัวมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนบางครั้งเว้าอิหยังไป มันก็บ่ดูบ่ดี เช่นกันนะคะนั่นล่ะค่ะสาวอุ้มก็เลย มาคิดไตร่ตรองแบบเจ็บเจ็บอีหลีพี่น้องผู้ชายคนนี้มันเฮ็ดให้เราย้าน มันเฮ็ดให้เราฝังใจมันเฮ็ดให้เราแบบ แค้น อีหลีตอนนั้นสาวอุ้มแค้นมีความแค้นมีความที่แบบว่า โทษเด้อค่ะกูสิบ่เอาแล้วคนไทยกูสิบ่เอาอีกเลยคนไทยโคตรแม่มเลยต่อไปกูสิบ่เอาแล้วคนไทยคือย้านไปเลยแล้วก็แค้นไปเลยแต่ว่า บ่ว่าจะเป็นประเทศใดๆพี่น้องบ่ว่าจะแบบฝรั่งหรือคนไทยมันก็มีดีและเลวนะคะสาวอุ้มบ่ได้เอามาเหมารวมบ่ค่ะแต่อันนี้เพียงแค่ว่ามันเกิดขึ้นกับตัวเราเองพี่น้องมันเป็นประสบการณ์ชีวิตล้วนๆของสาวอุ้มไงค่ะ ก็คือเรามันเจอมาจั่งซี้มันก็เลยแบบว่าเจ็บไปจนตายเข้าใจบ่คะนั่นล่ะค่ะ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้อยู่บ้านก็อยู่บ่ได้เงินก็บ่มีมันก็ต้องดิ้นรนพี่น้อง เห็นพี่คนหนึ่งเพิ่นมีผัวฝรั่งเพิ่นมีสามีฝรั่งล่ะค่ะเราก็ไปเล่นนำเพิ่นทั้งๆที่บ่เคยรู้จักกันเลยนะคะคือรู้จักกันอยู่แต่ว่าบ่เคยแบบว่าสนิทกันจั่งซี้แหมค่ะเป็นเพิ่นอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ก็ความที่แบบว่า ถีบตัวเองอยากถีบตัวเองให้มันพ้นจากตรงเนี้ยพี่น้องเราก็ไปหาเอื้อยเพิ่นไปเว้านำเพิ่นนะคะแต่ก่อนสาวอุ้มก็บ่รู้เลยว่าฝรั่งมันเป็นจั่งใดมันเป็นตาย้านบ่แหล่งฝรั่งมันอยู่หม้องใดนู่นนี่นั่นพี่น้อง จนไปเว้านำเพิ่นเพิ่นก็เว้าให้ฟังว่าชีวิตเรื่องราวเพิ่นเป็นจั่งซี้จั่งซี้ เว้าจนว่าเว้าถืกคอพี่น้อง แล้วก็เพิ่นเว้าเพิ่นก็ให้ว่าชีวิตกว่าสิได้ผัวฝรั่งนี่มันก็บ่แม่นเรื่องง่าย เพิ่นก็เลยแนะนำสาวอุ้มนะคะ แนะนำสาวอุ้มว่า เออ เฮาต้องจั่งซั้นจั่งซี้ พร้อมบ่ โตอยากมีอนาคตที่ดีบ่ หรือว่าโตอยากจั่งใด แต่ว่าตอนนั้นก็คือคิดว่าสาวอุ้มอยากถีบตัวเองให้มันหลุดพ้นจากตรงนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเฮาก็อยาก ตอนนั้นก็คือคิดว่าบ่อยากได้คนไทยแล้ว อยากเอาผัวฝรั่งพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการอยากมีผัวฝรั่งพี่น้อง เดี๋ยวสาวอุ้มมาเว้าอีกตอนเป็นตอนๆ ไปเด้อค่ะ เดี๋ยวมันสิโดนโพด เดี๋ยวค่อยมาพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ